สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวกับคำพยากรณ์แบบฉบับพิเศษพิเศษของชาวราศีมิถุน ในช่วงดาวพฤหัสย้ายกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะของชาวราศีมิถุน ช่วงดาวพฤหัสย้ายจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ จังหวะนาทีทองพลิกชีวิต ปรับตัวดีขึ้น การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ งานจะเด่น มั่นคง หัวใจเป็นสีชมพูค่ะ ดาวพฤหัสย้ายตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม ปี 2564 ถึงเมษายน ปี 2565 ยาวไปจนถึง 2 ปีกันเลยค่ะ ย้ายจากราศีมังกรไปเข้าสู่ราศีกุมกันนะคะ การย้ายดาวพฤหัสในครั้งนี้ ดาวพฤหัสเป็นดาวที่มีความสำคัญมากค่ะ ต่อดวงชะตาทั้ง 12 ราศีส่งผลอย่างมากนะคะ ทุกๆ ครั้งที่ดาวพฤหัสย้ายจะเกิดเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่าง มีทั้งด้านร้ายและด้านดี บ้างก็ส่งผลต่อการงาน บ้างก็ส่งผลต่อการเงิน ความรักและก็สุขภาพ แต่การย้ายดาวพฤหัสในปีนี้จะส่งผลดีให้คุณทั้ง 12 ราศีมากกว่านะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างเมื่อดาวพฤหัสย้ายมารับฟังกันเลยค่ะ ชาวมิถุนคะ ปี 63 เริ่มจับทิศทางได้มากขึ้นแล้วนะคะ สามารถขยับหันหัวขึ้นมองฟ้าแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าจะโอเคขึ้น แต่อะไรหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างยังคงอึดอัดใจอยู่ค่ะ ไม่พร้อมจะก้าวเดินต่อไปได้นะคะ ชีวิตชาวมิถุนจะพบกับความผกผัน ผันผวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ เป็นช่วงของการเริ่มต้นใหม่ๆ กับการปรับตัวให้เข้าสู่โหมดปกติให้ดีขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น อาจจะมีการจบจากจุดหนึ่งไปเริ่มต้นอีกจุดหนึ่งค่ะ เริ่มมีการผันผวนของการงานครูครองด้วยนะคะ มีความตึงเครียดเรื่องของค่าใช้จ่ายเองก็ไหลออกมากกว่าไหลเข้าค่ะ ก็เอาเป็นว่าทิศทางจะไม่ดิ่งลงเหมือนเดิมแล้วนะคะ แต่ภาระหนี้สินที่เคยมีก่อนหน้านี้จะยังคงต้องรับผิดชอบนั้นอยู่ต่อไปนะคะ ช่วงที่ผ่านมามิถุนใช้ความพยายามอย่างหนักมากในการที่จะพยายามเสาะแสวงหาการงานการทำงานใหม่ๆนะคะ หลายคนอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานกันเลยทีเดียวค่ะ นั่นคือช่วงที่ผ่านมานะคะ พอมาช่วงดาวพฤหัสย้ายวันที่ 29 มีนาคมเป็นต้นไปไปแล้วนะคะ สิ่งที่จะต้องเห็นหนึ่งนะคะ เรื่องของงานค่ะ ก่อนหน้านี้มีความผันผวนผกผันเกี่ยวกับการงาน เดิมรอการหางานใหม่อยู่ หลายคนกำลังยืดเยื้องานเดิมให้ไปได้นานที่สุดค่ะ หลายคนหางานรองานการติดต่องานมาอยู่ค่ะ บ้างก็ทำโปรเจกต์งานต่ออยู่ ใครตกงานอยู่หางานอยู่จะได้เริ่มคืบหน้าได้แล้วนะคะ เริ่มได้จับได้ทำแล้ว เด่นมากกับงานทางไกลงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ งานโซเชียลงานออนไลน์เป็นหลักค่ะ การต้องออกเดินทางไปทำงานทางไกลจะเด่นมากๆนะคะ ลักษณะงานเป็นงานบริษัทที่ต้องเดินทางไปไปมามาหมดจ็อบนี้ก็ไปจ็อบใหม่เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ มีเงินไหลเข้ามาเวียนเข้ากระเป๋าได้เรื่อยๆค่ะ จะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีกับคนใกล้ตัวคนในบ้าน คู่ครองคนรัก ผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีอยู่นะคะ ใครที่ดีลงานทำโปรเจกต์อะไรไว้จะได้รับข่าวดีแล้วค่ะ ได้รับการตอบรับแล้วนะคะ หลายๆคนหันมาทำอาชีพรองอาชีพเสริมแล้วค่ะทำร่วมกับคนในบ้าน คนในครอบครัวนะคะ หรือมีหุ้นส่วนร่วมทำค่ะ มีงานหลักทำอยู่แล้ว ส่วนงานรองก็ให้หุ้นส่วนทำในบ้านเพิ่มเสริมเติมกันนะคะ เอื้อประโยชน์ร่วมกันในการทำงานครั้งนี้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการงานของชาวมิถุน รออีกสักนิดนึงนะคะ เข้าปี 65 งานจะเด่นมากค่ะ แล้วก็จะมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ช่วงปี 64 เป็นช่วงปรับตัวนะคะ ขยับตัวให้เข้าที่เข้าทางขึ้นค่ะ ทนทนไปก่อนนะคะ ยังไงก็ไม่แย่ไปกว่าที่ผ่านมาอยู่แล้วนะคะ อุ้มชูดีอยู่ หลายสิ่งหลายอย่างยังต้องปรับตัวดีขึ้นไปอีกค่ะ และลองถูกลองผิดกันอยู่นะคะ แต่ก็เอาเถอะค่ะ ก็ถือเป็นช่วงที่โล่งอกโล่งใจมากขึ้นทีเดียวค่ะ ในเรื่องของการของงานนะคะ ในส่วนของเรื่องการเรียนเขียนอ่านนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีมากๆค่ะ กำลังขยับชั้นเรียนใหม่ โยกย้ายที่เรียนสอบแข่งขันก็จะได้สมหวังดั่งใจอยู่นะคะ กับคนที่สอบงานข้าราชการก็มีเกณฑ์ที่ดีมากๆค่ะ มีเกณฑ์สอบผ่านด้วยนะคะ แม้แต่คนที่ทำงานอยู่แล้วจะได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับเปลี่ยนโยกย้ายหน้าที่การงานก็เป็นไปได้นะคะ ชาวมิถุนบางท่านที่อยากจะเป็นเจ้านายตัวเองทำธุรกิจตัวเองนะคะ กิจการอะไรก็ตามแต่การค้าการขายจะได้ผลกำไรที่ดีงามค่ะ เริ่มจะมีลูกค้ากลับคืนมาได้เยอะขึ้นเหมือนเดิมแล้วนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาลูกค้าหดหายไปเยอะเลยทีเดียวค่ะ เรื่องที่2ที่เด่นไม่แพ้กันก็คือเรื่องของความรักนี่แหละค่ะ ก่อนหน้าที่ผ่านมาความรักรักใคร่ๆเกิดเรื่องดราม่ามือที่3เรื่องชู้สาวจุกจิกใจจอแจวุ่นวายหลายสิ่งหลายเรื่องราวมากมายอยู่นะคะ พวกค่าใช้จ่ายกับการงานก็เป็นปัจจัยด้วย ชาวมิถุนบางท่านต้องได้เหินห่างไกลกันค่ะ ที่ต้องปวดหัวกันอยู่สักหน่อยนะคะ บางคู่ก็ไม่มีปัญหากัน แต่ได้แยกย้ายกันอยู่เพราะว่าด้วยหน้าที่การงานที่ต้องได้รับผิดชอบอยู่นั่นเองล่ะค่ะ พอดาวพฤหัสย้ายแล้ว ความวุ่นวายในหัวใจจะเริ่มคลี่คลายลงค่ะ การงานการเงินขยับตัวดีขึ้นทำให้อุณหภูมิในบ้านในเรือนเย็นลงตามไปด้วยนะคะ คู่ไหนที่ห่างเหินกันอยู่จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันติดต่อพูดคุยกันมากขึ้นกว่าเก่าค่ะ ได้กลับมาร่วมงานกันด้วยนะคะ หลายคู่ที่มีปัญหากันอยู่ ถ้ายังไม่ได้ขาดออกจากกัน ก็จะมีโอกาสหวนกลับคืนมาดีกันและไปต่อได้อีกค่ะ ช่วยเหลืออุปถัมภ์กันและกันไปต่อได้อีกนะคะ ส่วนมากถ้ามิถุนห่างกัน จะมีคนใหม่เข้ามาไวมากค่ะ มีเสน่ห์มาก เป็นโสดได้ไม่นานหรอกค่ะ เป็นคนมีเสน่ห์ชวนหลงไหล จะมีคนอยากเข้ามาหามากมายค่ะ จะมีรักใหม่ได้ไวมากค่ะ เป็นรักสดใสหัวใจเป็นสีชมพูนะคะ ดาวพฤหัสย้ายก็มีการปรับตัวดีขึ้นมากค่ะ ก็ไม่ได้ถึงกับมากที่สุดหรอกนะคะ แต่ก็ถือว่าไม่แย่มากค่ะ สถานการณ์ก็จะเริ่มปรับตัวดีขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม ปี 64 ถึง 15 มิถุนายน ปี 64 นะคะ ช่วงนี้เป็นจังหวะนาทีทองค่ะ จำไว้เลยนะคะ จำใส่ใจไว้อย่าช้าค่ะ มีอะไรทำให้รีบทำเลยนะคะ นาทีทองพลิกชีวิตเลยค่ะ ช่วงที่ต้องเตือนนะคะ จะสะดุดนิดนึงค่ะ ตุลาคมปี 64 นี่แหละค่ะ ปลายปีเลยนะคะ จะทำอะไรก็ให้ระมัดระวังค่ะ ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามนะคะ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบมากค่ะ จะมีอะไรเหนื่อยใจอยู่บ้างนะคะ หลังตุลาคมปี 64 ไปแล้วนะคะ จะเดินหน้าต่อไปได้ดีเลยค่ะ จนถึงเมษายนปี 65 เลยนะคะ การงานจะดีมากมั่นคงและสมบูรณ์ขึ้นอย่างยาวไกลนะคะ หายห่วงได้แล้วนะคะ ช่วงแรกๆที่ดาวพฤหัสย้ายก็ต้องอดทนสักนิดนึงนะคะ งานเข้าก็ต้องสู้ค่ะ อุปสรรคปัญหาก็ต้องแก้ไขไปตามหน้างานก่อนนะคะ ชาวมิถุนเก่งไหวพริบดีอยู่แล้วค่ะ เอาตัวรอดได้อยู่แล้วค่ะ แต่จะไประวังที่ประเด็นชู้สาว หากหลีกเลี่ยงได้ไม่มีปัญหานะคะ หายห่วงได้เลยค่ะ ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ กับคำพยากรณ์ของดาวพฤหัสย้าย จะตรงมากตรงน้อยก็ขึ้นอยู่กับดาวดวงชะตาของแต่ละบุคคลไปค่ะ ทิศทางโดยรวมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ฝากทุกคนติดตามดวงรายเดือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีมิถุนที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังกันค่ะ และก็วางแผนกันล่วงหน้านะคะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้วัคซีนมาแล้วก็ดีใจขึ้นมานะคะ แต่ถ้ายังไม่ได้ฉีดก็เวลาออกไปไหนก็ต้องปิดแมส ล้างไม้ล้างมือเวลารับประทานอาหารด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน